อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับสล็อตอาจารย์คงหรืออาจารย์คงสล็อตนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะแล้วอยู่กับเกมนักวิชาการขี้หลีนั่นเองนะครับผมก็ขี้หลีหลีหญิงอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ น้ำหม้อ <laughs> ไอ้น้ำหม้อ มันก็คือคนน้ำหม้อคนหนึ่งนั่นเองนะทุกท่านนะอย่าไปใส่ใจเลยฮะ โอเคนั่นเองฮะแล้วก็ เราไปรับชมกันเถอะครับผมไป let's go กดเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะ bet 30ก่อนนะไปสัก50รอบโอเค bet 50ไป50รอบเลยละกันไอ้ bet 30 50รอบฮะช่วงนี้หลอนๆนั่นเองนะครับขออภัยด้วยนะฮะทุกท่าน ก็หวังว่าอย่าติดโทษกดกันเลยนั่นเองนะ <laughs> ไปฮะโอ้ scatter ไม่เข้านะเสียดายเหมือนจะเข้าแต่ก็ยังไม่เข้านะผมไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร โอ้โหตอนนี้ไม่มีอะไรนั่นเองครับผมกำลังกากเลยหยอกเล่นกำลังดีกำลังดีต่างหากล่ะ กำลังดีทีเดียวเชียร์ ใช้24 บาทครับผม มาอีกมาอีก ไม่มีอะไรเลยนั่นแหละครับ75 บาทโอ้ยสวยสวยสวย ถือว่าเข้าดีถือว่าเข้าดีเข้าดีไหมไม่รู้บอกดีไว้ก่อนน่ะ ดีไหมไม่รู้แต่บอกดีไว้ก่อนนั่นเองฮะ <laughs> 60 บาทครับผมอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่ อย่างน้อยไม่ได้เกินอะไรมากไง75 บาทครับผมสวยงามจัดอะสวยงามจัดจัดอะแบบจัดจัดเลยนะฮะ ตูดูตูดูตูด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 ู ดูดูนั่นแหละ75 บาทโอ้โห บอกเลยว่าสุดยอด สุดยอดไปเลยฮะทุกคน สุดยอด <laughs> ไม่รู้มันมีอะไรสุดยอดแต่บอกสุดยอดไว้ก่อนนะฮะ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> สุดยอดเจียมเจียมนั่นเองนะสุดยอดเจียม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 อะไรนะเจียมเจียม bet 30 50รอบไม่ว่างเปล่ามากฮะ ไปให้ bet 30อีก50รอบแล้วกันนะมาดูกันนะว่าจะดูดีไหม ถ้าดูดีก็จะดีใจมากเลยดูไม่ดีก็ช่างแม่งเถอะ ถ้าดวงเราจะไม่ดีขนาดนั้นน่ะ ถ้าดวงเราไม่ดีขนาดนั้นก็ต้องปล่อยมันไปนะครับ เพราะเราไม่อาจจะทำอะไรได้แล้วถ้ามันเกลือนะ ก็ปล่อยใจปล่อยจอยฮะปล่อยใจจอยๆไปครับผม เพราะเราทำได้แค่นั้นยังไงล่ะครับทุกท่าน <coughs> มันจะดูดีได้แค่ไหนนะคิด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 ช่วยกันคิดช่วยกันคิด30ดูไม่น่าจะดี มันจะดูดีสักแค่ไหนไม่รู้แต่นี่ดูไม่น่าจะดี ดูไม่น่าจะดีและดูไม่น่ามีอะไรดีด้วย ไอ้หยอกเล่นนะเดี๋ยวมันก็ดีเอง มันจะไม่ดีขนาดนั้นได้ยังไงกันล่ะเนาะท่านผู้ชมทุกท่านนะ สักวันหนึ่งมันจะเป็นของเราอะ <laughs> สักวันหนึ่งนะ สักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราแล้ววันไหนล่ะครับผม ฮะถามหน่อยสักวันหนึ่งอะวันไหนฮะ เหมือนจะไม่มีนะฮะเหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะคิดไปเองนะเหมือนคิดไปเองแล้วเหมือนจะมั่วด้วยฮะมั่วมากด้วยฮะ เรากด bet เท่าไหร่เดียเพิ่ม bet bet 40 bet 40ไป10รอบ แล้วก็มาดูกันว่าจะมีอะไรดีไหม ถ้ามันไม่มีอะไรดีแล้วล่ะก็ ทำใจครับ มันจะไม่มีอะไรดีจริงๆหรอ บางทีก็เริ่มสงสัยนะ สงสัยกับชีวิตอะ ว่ามันจะไม่มีอะไรดีจริงๆหรอ มันต้องมีอะไรดีแล้วครับจังหวะนี้นะฮะเพราะว่าเราจะเพิ่ม bet ยังไงล่ะ bet 50ไป30รอบเลยฮะไป แล้วเราก็จะลุ้นอย่างต่อเนื่อง ว่ามันจะให้กำไรเราแบบดีเด่น ความเกินนี่มันคืออะไร เราทนอยู่กับมันทำไม ทำไปทำไมกันนะ บางทีก็สงสัยกูทำไปเพื่ออะไรแล้วกูทำไปทำไม ทำเพื่ออะไรทำไปทำไม ฮะ เราทำอะไรอยู่ครับ เราทำอะไรกันอยู่ เราทำอะไรกันอยู่ เราทำแบบนี้ได้ยังไง ทำไมเราถึงต้องแบบคาดหวังกับสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่คาดหวังก็ไม่ได้สัตว์กดต่อ แต่พอเสร็จก็กดต่อฮะ <laughs> ไปฮะถ้าไม่เข้าก็ต้องพอจริงๆเอาจริง นะครับ45 บาทโอเค ยังมีความเป็นไปได้อย่างสูงหรือเปล่าว่าเราจะไม่เกลือใช่ไหม เรายังพอมีความไปได้ใช่เปล่าวะใช่แหละใช่แหละ นั่นแหละครับความเป็นไปได้ของเราเริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะกดต่อไป มาเลือก2อัน ไม่ดีเลยอ่ะ อันนี้พอดีอยู่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรดี โอเค หมุนหมุนหมุนสวยครับผม125 บาท ไม่ได้แย่ครับผมแล้วก็ไม่ได้ดีฮะบอกแล้วคำเดิมเลยไม่ดีไม่แย่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> ตืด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  ตืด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 ผมกำลังรอกำไรอยู่นั่นแหละสวยงามมากฮะถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยแต่ก็ได้แค่พอสมควรนั่นแหละเพราะมันได้ไม่เยอะ ถ้าได้เยอะมันจะไม่ใช่คำว่าพอสมควรยังไงล่ะ คือเราดวงไม่ดีใช่ไหมหรืออะไรช่วยบอกที คือรู้สึกแบบสงสัยมากอะ ดวงต้องไม่ดีขนาดไหนครับผมถามจริงนะฮะ ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยละกันนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเกลือมากนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ โอเคเนาะ เป็นกำลังใจให้กันก็จะดีใจมากเลย เพราะว่าอะไรน่ะเหรอเพราะว่าอะไรไม่รู้เพราะว่ากูบ้า หยอกเล่นครับผม ก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมสล็อตอาจารย์คงกันด้วยนะฮะโอเคครับผมบ๊ายบายนะ
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน